สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั้นก็คือ รูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม และอีกเรื่องหนึ่งนั้นก็คือ วงกลมแนบในรูปสามเหลี่ยม และรูปสี่เหลี่ยมค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดสำหรับหัวข้อนี้นั้น ได้แก่ มาตรฐานการเรียนรู้ค2.2 และตัวชี้วัดค2.2 ม3/3 ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเรานะคะ ข้อแรกค่ะ อธิบายรูปสี่เหลี่ยม แนบในวงกลม วงกลม แนบในรูปสามเหลี่ยม และรูปสี่เหลี่ยม ข้อที่ 2 นะคะ เขียนแสดงการหาขนาดของมุมในรูปสี่เหลี่ยม แนบในวงกลมค่ะ และแสดงวิธีการสร้างวงกลมที่แนบอยู่ในรูปสามเหลี่ยม และรูปสี่เหลี่ยม ข้อที่ 3 มีความกระตือรือร้น สนใจ และเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนค่ะ มาดูรูปสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลมกันก่อนนะคะ จากรูปในตัวอย่างนี้ คือรูปสี่เหลี่ยม ABCD ซึ่งอยู่ในวงกลมที่มี O เป็นจุดศูนย์กลาง นักเรียนคะ เราจะมาพิสูจน์กันว่ามุม ABC บวกกับมุม ADC จะมีขนาดเท่ากับมุม BCD บวกกับมุม BAD ค่ะ ซึ่งมุมแต่ละคู่เนี่ยนะคะ เป็นมุมที่อยู่ตรงกันข้ามกันของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ มาพิสูจน์ฝั่งแรกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือมุม ABC รวมกับมุม ADC ค่ะนักเรียน ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะพิสูจน์นะคะ ครูจะเริ่มลากส่วนของเส้นตรง AO BO CO และ DO ค่ะ ซึ่งทั้ง 4 เส้นนี้นะคะ เป็นรัศมีของวงกลมนั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้นนะคะ เมื่อเราลองพิจารณาดูแล้ว จะเห็นว่าขนาดของมุม ADC เป็นครึ่งหนึ่งของมุม AOC นั่นเองค่ะ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะจากทฤษฎีบทของเราที่ว่ามุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมจะมีขนาดเป็น2เท่าของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ และในขณะเดียวกันนั้นขนาดของมุม ABC ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของมุม AOC แต่ว่าเป็นด้านของมุมกลับนะคะนักเรียนส่วนเหตุผลนั้นก็เหตุผลเดียวกันกับมุมเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ เมื่อได้มุม2คู่นี้ออกมาแล้วนะคะนักเรียนลองจับมุมทางด้านซ้ายรวมกันและมุมที่อยู่ทางด้านขวารวมกันนะคะ จากมุมที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยเราจัดรูปสักเล็กน้อยจากนั้นนักเรียนลองพิจารณาดูค่ะว่าสิ่งที่ได้คือมุม AOC รวมกับมุมกลับของมุม AOC จะได้มุมที่อยู่รอบจุดศูนย์กลางพอดีเลยใช่ไหมคะซึ่งมุมนี้ก็จะมีขนาดเป็น 360 องศานั่นเองค่ะนักเรียนและเมื่อเราพิจารณาดูอีกครั้งนะคะก็จะทำให้ได้ว่าขนาดของมุม ABC รวมกับขนาดของมุม ADC ได้เป็น 180 องศานั่นเองค่ะนักเรียน เอาละค่ะนักเรียนครูพิสูจน์ให้นักเรียนดูไปแล้วคู่หนึ่งใช่ไหมคะอยากให้นักเรียนเนี่ยช่วยครูพิสูจน์สักนิดหนึ่งนะคะว่าขนาดของมุม BCD รวมกับขนาดของมุม BAD ทำไมถึงเป็น 180 องศาคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ เก่งมากเลยนะคะนักเรียนทุกคนนักเรียนสามารถเขียนพิสูจน์ได้แล้วนะคะว่าทำไมมุม BCD ถึงรวมกับมุม BAD แล้วมีขนาดเป็น 180 องศา เมื่อได้แล้วนะคะนั่นแสดงว่าผลรวมของมุม ABC และมุม ADC จะเท่ากับผลรวมของมุม BCD กับมุม BAD นั่นเองค่ะ จากข้อสรุปนี้นะคะทำให้เราได้ว่ามุมตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลมจะมีขนาดเป็น 180 องศาเสมอนั่นเองค่ะ จากคุณสมบัตินี้นะคะนักเรียนลองดูตัวอย่างต่อไปนี้นะคะรูป2รูปนี้ให้นักเรียนหาค่าขนาดของมุม x และมุม y ตามรูปที่โจทย์ให้มานักเรียนสามารถใช้คุณสมบัติว่าผลรวมของมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลมเนี่ยมีขนาดเป็น 180 องศาหาได้ใช่ไหมคะนักเรียนลองหาดูนะคะถ้าพร้อมแล้วไปทำข้อที่ 1 กันก่อนนะคะเริ่มเลยค่ะนักเรียน นักเรียนได้ขนาดของ x มาเป็นเท่าไหร่กันคะ เก่งมากเลยนะคะเราสามารถหาขนาดของ x ได้โดยพิจารณาว่า x อยู่ตรงข้ามกับมุม 96 องศา ดังนั้นเมื่อเรานำเอา x บวกกับ 96 จะต้องได้เป็น 180 องศาเสมอค่ะ ทำให้ค่า x มีค่าเท่ากับ 84 องศานั่นเองค่ะนักเรียนแล้วมุม y ล่ะคะ มุม y เนี่ยก็อยู่ตรงข้ามกับมุม 78 องศาเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ดังนั้นขนาดของมุม y จึงได้เท่ากับ 102 องศานั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับตัวอย่างข้อแรกนะคะ ผ่านไปนักเรียนสามารถบอกได้แล้วว่าผลรวมของมุมที่อยู่ตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลมจะได้ 180 องศานั้นเราใช้งานกันยังไงคราวนี้นักเรียนดูรูปที่2นะคะ รูปที่2จะมีความซับซ้อนกว่าสักเล็กน้อย นักเรียนยังคงหาค่าของ x และค่าของ y ได้อยู่ไหม ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนลองไปทำกันดูนะคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนยังคงทำกันได้อยู่นะคะ จากรูปที่2นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าขนาดของมุม x เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับมุม 115 องศาใช่ไหมคะ ดังนั้น x จึงมีค่าเท่ากับ 65 องศานั่นเองค่ะ แล้วตอนที่หาขนาดของมุม y ล่ะคะ มุม y เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับมุมมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ภายในรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นนักเรียนจะต้องหาขนาดของมุมนั้นก่อน เมื่อหาออกมาแล้ว จับไปลบกับ 180 องศา ก็จะสามารถหาขนาดของ y ได้เช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ ขนาดของมุม y จึงเป็น 122 องศานั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาดูเรื่องวงกลมแนบในรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมกันนะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้เราจะเน้นที่การสร้างรูปวงกลมให้แนบอยู่ในรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ สำหรับส่วนแรกนะคะนั่นก็คือวงกลมแนบในรูปสามเหลี่ยมค่ะ วิธีการสร้างให้วงกลมของเราแนบอยู่ในรูปสามเหลี่ยมทั้ง3ด้านนะคะ ก่อนอื่นเลยจากทฤษฎีของรูปสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียนแบ่งครึ่งมุมภายในรูปสามเหลี่ยมทั้ง3มุมเลยนะคะ จากนั้นค่ะลากเส้นแบ่งครึ่งมาทั้ง3เส้นจะตัดกันที่จุดจุดหนึ่งนั่นก็คือจุด D นั่นเองค่ะ เราจะให้จุด D นี้เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ เมื่อได้จุดศูนย์กลางของวงกลมออกมาแล้ว จากนั้นให้นักเรียนลากเส้นจากจุดศูนย์กลางของวงกลมไปตั้งฉากกับเส้นสัมผัสด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ดังเช่นในรูปนี้ครูลากจากจุด D ไปตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AC ที่จุด E นั่นเองนะคะ นักเรียนยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ ทฤษฎีที่บอกว่ารัศมีจะตั้งฉากกับเส้นสัมผัสของวงกลมที่จุดสัมผัสเสมอทำให้เราได้ว่าส่วนของเส้นตรง DE เป็นรัศมีของวงกลมนี้นั่นเองค่ะ จึงสามารถสร้างวงกลมที่แนบอยู่ในรูปสามเหลี่ยมได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเราลองมาสร้างรูปวงกลมที่แนบอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมกันบ้างนะคะแต่ก่อนที่จะสร้างวงกลมกันค่ะตอนนี้นะคะเราต้องมาดูคุณสมบัติสักนิดหนึ่งค่ะคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมที่จะทำให้เราสามารถสร้างวงกลมแนบในรูปสี่เหลี่ยมนั้นได้ก็คือ ทฤษฎีบทที่ว่า รูปสี่เหลี่ยมที่จะมีวงกลมแนบอยู่ด้านในได้ก็ต่อเมื่อผลบวกของความยาวด้านที่อยู่ตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยจะต้องเท่ากันนะคะ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนักเรียนมาลองดูค่ะ จากรูปวงกลมที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะเป็นวงกลมที่แนบอยู่ในรูปสี่เหลี่ยม A B C D โดยมีจุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ เราเริ่มลากส่วนของเส้นตรง OE OF OG และ OH ซึ่งก็จะเป็นรัศมีนั่นเองใช่ไหมคะเมื่อเราลากไปตั้งฉากกับเส้นสัมผัสทั้ง4ด้านจึงทำให้เราได้ดังรูปนี้นะคะ จากรูปนี้ค่ะสิ่งที่ต้องการพิสูจน์นั้นก็คือด้าน AB รวมกับ CD จะต้องมีค่าเท่ากับ BC รวมกับ DA นั่นเองค่ะ นักเรียนคะจากรูปที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะลองพิจารณาในส่วนของรูปสี่เหลี่ยม AEOH ดูนะคะภายในรูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะถ้าเราสังเกตดูดีๆขนาดของมุม AEO และมุม AHO จะต้องเป็น 90 องศาเสมอนั่นก็เป็นเพราะว่า กำหนดให้หรือจริงๆแล้วเราสร้างไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วใช่ไหมคะว่าจะต้องลากไปตั้งฉากกับเส้นสัมผัสนั่นเอง จากนั้นนะคะนักเรียนลองสังเกตดูว่าส่วนของเส้นตรง OE และส่วนของเส้นตรง OH จะต้องยาวเท่ากันเนื่องจาก ใช่แล้วล่ะค่ะ เนื่องจากว่าเป็นรัศมีของวงกลมนั่นเองนะคะ และสุดท้ายถ้าเราลองสมมุติการลากเส้น OA เส้น OA เนี่ยจะเป็นด้านร่วมนะคะของสามเหลี่ยม2รูป นั่นก็คือรูปสามเหลี่ยม AEO และรูปสามเหลี่ยม AHO นั่นเองค่ะ ทำให้รูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแบบ ด้าน มุม ด้าน นั่นเองค่ะนักเรียน เมื่อได้ว่ารูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ตามมานั้นก็คือ ส่วนของเส้นตรง AE มีค่าเท่ากับส่วนของเส้นตรง AH นั่นเองค่ะ นักเรียนคะต่อจากนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยช่วยครูเขียนอธิบายออกมานะคะ ว่าสามเหลี่ยมอีก3คู่ ได้แก่รูปสามเหลี่ยม BEO และรูปสามเหลี่ยม BFO เท่ากันทุกประการ รวมทั้งรูปสามเหลี่ยม CFO เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม CGO และสุดท้ายอีกหนึ่งคู่นะคะ นั่นก็คือรูปสามเหลี่ยม DGO เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม DHO นั่นเองค่ะ ทำไมถึงเท่ากันทุกประการ เริ่มเขียนออกมาเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เขียนออกมาแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมรูปสามเหลี่ยมทั้ง3คู่ถึงเท่ากันทุกประการ เมื่อนักเรียนได้ออกมาแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ตามมา นั่นก็คือจะทำให้ความยาวด้านอีก3คู่เนี่ยเท่ากันไปด้วยนะคะ นั่นก็คือ BE เท่ากับ BF CG เท่ากับ CF และด้าน DG ยาวเท่ากับด้าน DH นั่นเองค่ะ สรุปรวมทั้ง4คู่นะคะ ด้านต่างๆทั้ง4คู่นั้นนำด้านที่อยู่ทางด้านซ้ายบวกกันเอง และด้านที่อยู่ทางด้านขวาบวกกันเองนะคะ จากนั้นจัดรูปอีกสักเล็กน้อย ด้าน AE รวมกับด้าน BE ได้เป็นด้าน AB ใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันด้านอื่นๆเนี่ยก็จะได้ผลลัพธ์ลงมานะคะทำให้สรุปสุดท้ายแล้ว ผลรวมของด้าน AB กับด้าน CD ก็จะเท่ากับความยาวของด้าน AD รวมกับด้าน BC นั่นเองค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนตอนนี้นะคะนักเรียนเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างรูปวงกลมรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมแล้วใช่ไหมคะ สุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกันนะคะโดยครูจะแบ่งกลุ่มนักเรียนที่เรียนออนไซต์อยู่นะคะรวมทั้งนักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่ด้วยนะคะโดยแบ่งออกเป็นกลุ่มละ 4-5 คนให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยช่วยกันนะคะสร้างรูปวงกลมที่แนบอยู่ในรูปสามเหลี่ยมและรูปวงกลมที่แนบอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมนะคะรวมทั้งสิ้นเนี่ย2รูปนะคะนักเรียนช่วยกันปรึกษาขั้นตอนในการสร้างนะคะว่าเรามีขั้นตอนในการสร้างยังไงบ้างเดี๋ยวนักเรียนที่เรียนออนไซต์อยู่นะคะจับกลุ่มกับเพื่อนที่นั่งอยู่ร่วมโต๊ะกันกับนักเรียนนะคะส่วนนักเรียนที่เรียนออนไลน์ค่ะเดี๋ยวครูจะใช้ Breakout Room แบ่งกลุ่มให้นักเรียนนะคะจากนั้นนักเรียนเขียนไว้ในกระดาษนะคะเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วลองแลกกับเพื่อนกลุ่มข้างๆตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากเราตรวจสอบผลงานกันแล้วเดี๋ยวจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยออกมาโชว์ผลงานการวาดให้เพื่อนๆกลุ่มอื่นได้ดูกันค่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนผลงานของเพื่อนๆสวยงามและถูกต้องกันไหมคะการเรียนวันนี้นะคะเราเรียนกันเรื่องการสร้างรูปต่างๆใช่ไหมคะหลังจากที่เรียนกลับไปแล้วนะคะให้นักเรียนเนี่ยลองทบทวนและสร้างด้วยตัวเองอีกสักหนึ่งครั้งนะคะและจากนั้นนะคะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆมาถามใครที่ยังสร้างไม่ได้ให้นักเรียนช่วยสอนเพื่อนสร้างรูปวงกลมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเราก็จะจบกันเพียงเท่านี้แล้วนะคะไว้เราจะมาพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ